สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพามานั่งฟังเสียงคลื่น กระทบสายลมและแสงแดด ที่ชายหาดบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบ จังหวัด Chonburi ค่ะ วันนี้อากาศดีดีนะคะ ลมทะเลพัดขึ้นมาเย็นสบาย แต่ดูภายนอกนะคะ แสงแดดแจ่มจ้า เหมือนจะร้อน ถ้าเดินกลางแดดนี่ร้อนจัดมากเลยนะคะ แต่ว่าเรานั่งอยู่ในร่มนั่งอยู่ริมชายหาด โอ้ลมพัดมาเย็นสบายเลยค่ะ นี่นะคะ ฟังเสียงคลื่นซัดสาดเข้ามาที่ชายฝั่ง ก็รู้สึกสบายใจรู้สึกผ่อนคลายนะคะ เขาว่ากันว่าถ้าใครมีอาการเครียด หงุดหงิด งุนง่าน วิตกกังวล ลองไปนั่งโง่ๆหรือนั่งเงียบๆอยู่ริมชายหาดดูนะคะ ฟังเสียงคลื่นซัดสาด แล้วก็มองดูนู่นค่ะ มองดูน้ำนะคะ สีของน้ำหรือว่าสายน้ำไกลๆนู่นก็ทำให้เรารู้สึกสบายตาสบายใจได้นะคะ หรือใครที่ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเล ก็บำบัดได้เช่นเดียวกัน ไปที่ไหนก็ได้ค่ะ ไปที่น้ำตกหรือแม่น้ำหรือหนองน้ำสระน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ ไปนั่งชมวิวแม่น้ำหรือวิวสระน้ำ นั่งอยู่ริมตลิ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ช่วยบำบัดได้นะคะ เขาบอกว่าเป็นการบำบัดด้วยสายน้ำด้วยเสียงคลื่น สายลมแสงแดดอะไรประมาณนี้นะคะ เขาว่ากันอย่างนั้น แต่ส่วนตัวคุณรตีถามว่าชอบไหม คุณรตีชอบค่ะ ไม่ทราบว่า ดวงชะตาราศีเป็นยังไง เป็นคนที่ชอบน้ำนะคะ ถ้าใครสายมูหน่อยหรือชอบดูดวงหน่อยก็จะ บอกว่าเราเป็นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุอะไรต่างๆ แต่คุณรตีไม่ทราบหรอกค่ะว่าตัวเองเป็นธาตุอะไรนะคะ แต่ ถ้าได้อยู่ใกล้ๆน้ำอะค่ะ มีความรู้สึกว่าสบายใจสบายตัวผ่อนคลายนะคะ ไม่ทราบว่าท่านใดเป็นเหมือนกันบ้าง หรือรู้สึกยังไง คอมเมนต์มานะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน หรือถ้าใครมีความรู้เรื่อง ธาตุดินน้ำลมไฟต่างๆ เรื่องสายมูสักหน่อย คุยกันมานะคะ เขียนคอมเมนต์มาเลยค่ะ ว่าสายน้ำเนี่ยมันช่วยบำบัดอะไรได้บ้าง หรือเป็นยังไงนะคะ แต่ส่วนตัวคุณรตีเนี่ยชอบบอกเลยค่ะ ย้ำอีกทีนะคะว่าชอบมากค่ะ อยู่ใกล้น้ำอยู่ไม่ว่าจะเป็นหนองน้ำแม่น้ำทะเลน้ำตกอะไรต่างๆเนี่ยชอบถ้าเทียบกันระหว่าง ในเมืองหรือว่าถ้าเทียบกันระหว่างไปเที่ยวภูเขากับเที่ยวทะเลหรือที่มีแหล่งน้ำเนี่ยคุณรตีจะเลือกเอาที่ไปเที่ยวตามที่มีแหล่งน้ำ ตามที่มีทะเลหรือน้ำตกหรือแม่น้ำอย่างเงี้ยค่ะคือจะไม่เป็นคนชอบปีนป่ายไม่ชอบปีนเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะไปภูเขาแล้วเหนื่อยมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อย <laughs> นะคะ ท่านใดชอบแบบไหนเขียนคอมเมนต์มาเลยค่ะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ นี่ค่ะอันเนี้ย บางคนอาจจะแอบสงสัยนะคะว่าทำไมคลิปคุณรตีช่วงนี้มีแต่ทะเล <laughs> วันไหนคลิปสั้นคลิปยาวก็ส่วนมากก็จะเป็นทะเลเป็นชายหาดนะคะขอชี้แจงนะคะหรือ ขอบอกให้ทราบค่ะว่าบ้านคุณรตีอยู่ใกล้ทะเลนะคะขับรถมาจากบ้านมาถึงชายหาดบางเสร่เนี่ยใช้เวลาประมาณ 7-10 นาทีประมาณนี้คือไม่เกิน10 นาทีนะคะจากบ้านมาที่ชายหาดบางเสร่หรือชายหาดอื่นๆนะคะแถวอำเภอสัตหีบเขามีชายหาดเยอะคุณรตีก็อยู่ใกล้ค่ะก็เดินทางไม่ไกล ในรัศมีขับรถประมาณ10 นาทีถึง15 นาทีประมาณนี้นะคะถ้าขับไปพัทยาก็ประมาณ20 นาที เนี่ย นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ได้ไปทะเลบ่อยมีคลิปทะเลบ่อยๆนะคะแต่วันนี้ก็คือเอาวิวทะเลเอาเสียงคลื่นสายน้ำสายลมแสงแดดจากชายหาดบางเสร่มาฝากทุกๆท่านนะคะถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวนะคะชายหาดบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัด Chonburi ค่ะ